ตรวจสอบข้อมูลเพื่อแจ้งเตือนให้กับผู้ผลิตได้รับทราบและนำไปปรับปรุง ทางสำนักอาหารยังออกประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้รับรู้ และตระหนักถึงการเลือกรับประทานอาหารให้ถูกต้องตามโภชนาการด้วย
ปกติดูตลอดนะเวลาเราจะซื้อขนมหรือว่าซื้อพวกอะไรมากินเนี่ยครับจะดูก่อนว่าเฮ้ยกินแล้วมันให้พลังงานเท่าไหร่ อย่างเช่น ถ้าเกิดปริมาณหนึ่งหน่วยบริโภคเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบเฮ้ยมันต้องห้า หนึ่งซองนี่เท่ากับห้าหน่วยเลยเราก็ต้องหนึ่งร้อยสี่สิบคูณห้าเราก็จะรู้แล้วเฮ้ยมันเยอะเหมือนกันนะถ้าเกิดเราจะกินให้หมดภายในกล่องเดียวหรือว่าถุงเดียวอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องแบ่งกินนะเราอย่ากินทั้งหมดนะครับ
การตรวจสอบข้อมูลภายในสลากโภชนาการ และไม่ตามใจความต้องการของตนเองมากเกินไป จะส่งผลทำให้เราห่างไกลจากภาวะโรคอ้วน ไขมันอุดตันในเส้นเลือด และโรคไตได้ จันยาคงปิด Special Report รายงาน
อีกแนวทางหนึ่งควรตรวจสอบก่อนว่าในขนมที่จะซื้อมาบริโภคนั้นมีน้ำตาลและไขมันสูงเกินความจำเป็นหรือไม่ วันนี้สวัสดีครับ